ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นครับผม หลังจากซ่อมรถเสร็จครับ อย่างที่ช่างชัยบอกครับ รีบซ่อมรีบให้ติด เพราะอยากจะหาปลาครับผม พี่ชัยมาแต่เช้า มาลงมองไว้ครับ มาผมไม่อยู่ครับเพิ่งมาตอนเที่ยงแล้วพี่น้อง ก็เลยว่า จะลงกู้มองครับช่วงเย็นพี่น้องอ่า เพื่อมีแนวจวดครับมีแนวจวดนะครับ ซ่อมรถเสร็จแล้วก็ไปหาแนวพี่น้อง หาแนวสองตัวนี่บ่นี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 ่ ไม่หลบใช่ไหมไม่หลบใช่ไหม ตกน้ำตุ๋ม
เราไม่กินไก่ครับวันนี้เราจะกินปลา
วันนี้เราไม่กินไก่ครับพี่ชัยบอกเราจะกินปลาครับ กินปลาก็กินพี่น้อง แต่ก่อนจะพูดว่ากินน่ะ <laughs> ลองดูก่อนไหม <laughs> ไปโลดพี่น้อง นี่พี่น้องซ่อมั
สวัสดีคร บ
ซ่อมรถเสร็จก็ เหนื่อยล้าตามสภาพครับ <laughs> ยังไม่เสร็จดีครับเหลือปรับแต่งอีกนิดนึงครับผมช่วงเช้า พักหากับข้าวก่อนพี่น้อง มาดูกันพี่น้อง นะครับ
ครับ ดึงตึ๊ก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 ครับ
มีดึงมีดึงตึ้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 งพี่ชัยบอก <laughs> ปูหรือเปล่า อ่าพี่น้องลองดูครับใส่กลางวันไว้ ช่วงนี้เอ่อ เอ่อหนาวอากาศหนาวอากาศเย็นครับกลางวันแดดดีก็เทสดูครับ
ดูสักก่อน
โน่นมาไม้ไผ่ว่าที่ดึงไอ้ยะ ไอ้ยะพี่น้องโอ้
ตรงนี้หลุดไปไหนโดนอีก
โอ้นี่ไงปลาอะไรพี่ชัย
ฮะ
ปลากันตรับ
เออ
ปลาตรับพี่น้อง เอาน้ำได้อะไรไปใส่ปลานี่
ฮะ
ไงกระมังดิ อันนี้เราจะแกะไว้ดูเช้าพี่น้องแกะเอาแต่ปลาครับตอนเช้ามาลุ้นกันอีกทีนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะพาย้ายที่นะครับ ไปลองมองไม้
เมื่อเช้าไม่ใช่ตัวนี้
ตรงนี้แสดงว่า
เดี๋ยวตัวใหม่เออใจบอก ลงไว้ปั๊บเห็นติดปั๊บ แต่ไม่ใช่ปลาตรับนี่อ้าวเดี๋ยวมีคนขโมยทั้งนั้น คนขโมยเปลี่ยนปลาหรือเปล่า โอ้ยพี่น้องเออเฮ้ยปลาใสสวยทั้งนั้นเลยยังสดเลยครับซิงด้วย <laughs>
จะใส่ยังไง
ไป ครับ
ใส่ยังไง
ไปยังไงพี่ใส่ในนี้ลอยไปเรื่อยๆโอ้เดี๋ยววันหลังเจาะรู เจาะรูลอยเหมือนเวลาเขาหาหอยกาบ เหมือนคนแก่ที่เขาอันนั้นปลาหลดนะ ที่เขาหาหาไล่ปลาหลดอ่ะแล้วก็เอาเชือกมัดถังตาม
ต้องใช้แกลลอน
ผมว่าปลาเราล่วงแน่นอนครับใส่กระมัง เดี๋ยวหาไม้เดี๋ยวหาไม้ดีกว่า เอาเราเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> เอาเชือกมัดเรือมานะครับ เป็นเรือกะละมังไปแล้ว
เอฟ ซี บอกไม่มีจะคลิปเลยวันนี้กำลังหาครับ
จัดพี่น้องจัดคลิปบ้านๆเรานี่แหละ นี่เราหากันแบบ สุ่มเอาเลยนะครับจะมานไม่มานเนี่ยแต่ว่าแค่ลงเริ่มแรกก็โอ้พี่น้องปลายังกี่ชั่วโมงอ่ะพี่ลงตอนกี่โมง ประมาณสี่
มาถึงเนอะกี่โมง
สามโมงครึ่งสี่โมง
สี่โมง
มาสี่โมงเช้าครับพี่น้องตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วครับ อ้าวอ้าว พี่ต้องบีบหัวตายนะ แล้วกระโดดออกจากกะละมัง กะละมังตื้นพี่น้อง ตรับอีกแล้วพี่น้องปลาตรับ มีอากาศอุ่นสายปลามันขึ้นมาจากฟากนู้นครับ ฟากที่เป็นเอาต้นไม้เยอะๆด้านบนน่ะ อากาศอุ่นก็มาเล่นแดดกัน อุ้ยปลากรอ ปลากรอครับปลากรอ
ได้
แล้วอัน
เอาตัวมาเช้ามันเห็น
อันมองนะใหญ่อยู่ไหน
ฮะ
มองนี่เหรอที่พี่ซื้ออ่ะ
นี่เดี๋ยว
อ๋อแล้วใส่ตรงไหนอีกหัวหนึ่ง
อืม
พี่น้อง ผมก็แค่รอลุ้นครับ
แต่เป็น
แล้ว เราลุ้นไปถึงแค่ตรงนี้ครับ แล้วก็รอลุ้นตอนกลับมาครับว่าจะเต็มกะละมังไหมครับ <laughs> โอ้ยใสสวยพี่น้องปลาสวยๆทั้งนั้นเลย
เอาบีบหัวแน่โดดเด้งๆ
ว้าวโอ้โอ้สองตัวปลากระใสสวยโอ้ ใสกำลังดีเลยพี่น้อง ใจเนี่ยรู้ครับรู้รู้ขนาดมองครับ ปลาไซส์เนี่ยกำลังสวยพี่น้อง ดีนะวันนี้
เราจะทำเมนูอะไรกัน
ดีดีนะวันนี้อากาศอุ่นหน่อย โอ้ปลาตรับอีกตัวหนึ่งโอ้สามตัวครับเมื่อกี้เนี่ย
เมนบ่ล่ะ
ไม่เป็นไรพี่มันไม่เป็นไรหรอกเรื่อยๆ เอาไปกันต่อไปกันต่อจงกลางๆไอ้ยา พี่น้องปลาสดมากครับวันนี้ปลาสดมาก รับรองถึงความสดนะครับ
แต่น้อยมองเด้อมอง
นะครับผม ก็ตาน้อยครับมองครับผมมอง
แซวตั้งแต่เช้าเลยมาถึงเจ้าของสวนไม่อยู่บอกลงมองรอเลย
นี่ครับผม เราก็เซลเซลเพื่อนๆเซล เอฟ ซี กันในกลุ่มไลน์นะครับบางทีอาจจะอะไรคืออะไรตาน้อยคือใคร <laughs> อ่าพูดถึงตาน้อยเงียบเวรกรรมโอ้ตัวหนึ่ง สองตัวครับผมไอ้ยา โอเคพี่น้อง รอเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงหลักนั้นแล้วก็รอลุ้น <laughs> ชอบครับชอบตอนวางปลามากพี่น้อง เหมือนสบายใจมากครับเออชีวิตนี้ไม่ต้องคิดอะไรครับแกะปลาใส่กะละมัง แน่ ป้อง <laughs> เกือบกระโดดออกไอ้ตัวดึงบอก เอาแล้วพี่น้องมีอีกไหมมีอีกไหม จนกว่าจะถึงเสานั้นจะได้อีกสักตัวสองตัวไหม อ้าวเงียบ เงียบพี่น้อง แต่แต่อย่างนี้น่าลุ้นครับมันไม่มีตะไคร่น้ำเกาะเกาะมองครับไม่มีสาหร่ายเขียวๆเอาลุ้นถึงขอบครับลุ้นถึงขอบก่อน ไอ้ยายามีดึงมีดึงตรงขอบ อย่าบอกนะถูกแค่ฝั่งเดียวพี่น้องฝั่งนู้นเจอเขาหลอยไปแล้วมั้งครับ เอาเอาลุ้นอีกสักตัวก่อนอ่ะ เอาเอา เวรกรรมแล้ว เพราะบางทีเขาอาจจะฝั่งนี้เป็นของเราฝั่งนู้นเป็นของโจรอะไรก็ได้พี่ เรามัวแต่ซ่อมรถกันก็อาจจะ จัดการไปแล้วพี่น้องก็ดูฝั่งนี้มันติดดีจนอ่ะ พอไปฝั่งนู้นมันมันไม่ใช่พี่น้อง เหมือนหนังคนละม้วนอ่ะ เห็นไหมผมว่าแล้วมันไม่ใช่ โจรโจรชัดๆแถวนี้โจรเยอะด้วย ถูกต้องแล้วพี่น้อง โจรที่เคยขโมยปลานะ โจรที่เคยขโมยปลามองผมนี่แหละ ไอ้เหี้ย นั่นโจรไม่เห็นครับ หรือเพิ่งติดไหมอุ้ยสองตัว สองตัวพี่น้องสองตัวไอ้ยาโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้น ว่าพี่ชายกลับมา จะเต็มไหมครับผม <laughs> เอาละครับพี่น้อง ก็เหมือนหนังสมัยโบราณครับผม เอ่อ ผัวออกหาปลาเมียนั่งคอยที่ท่านะครับผม <laughs> เมื่อไรผัวจะมาเมื่อไรปลาจะมา <laughs> เห็นน้ำกระเพื่อมแล้วครับ เห็นน้ำกระเพื่อมแล้วสงสัยมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปซุ่มดูกันครับไปแอบดูจะได้เต็มกะละมังไหม เอาละครับผัวจ๋ามาแล้วครับรอปลาครับผม <laughs> เหมือนหนังสมัยโบราณเลยพี่น้องโอ้โหไปเลยครับผม โบราณก็โบราณ นี่ไม่ใช่แม่นาคนะครับผม <laughs> โอ้โหกะละมังแทบจมครับ <laughs> มีติดใหม่ป่ะพี่
น่าจะไม่มี
เดี๋ยวพี่ยกมาดิเผื่อมันมีติดเพิ่มอีก จากตัว
เย่กันปลอก
เออ มีกันตรับใหม่อีกตัวหนึ่งตรงนี้ ข้างหน้าพี่เหมือนมีอะไรติดหรือเปล่าพี่ข้างล่างต้องยก
อืม
โอ้โห
นั่นของแท้
โอ้โห พี่น้อง ชะโดตัวใหญ่ชะโดตัวใหญ่โอ้โห เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจอซุ่มยิงครับเดี๋ยวเจอซุ่มยิง เห็นแล้วครับมันก่อนอยู่แถวนี้แหละไล่ปลาตัวเล็ก เสียงวู้เลยวู้เลย นี่แหละครับพี่น้อง
มันไม่มันไม่
อันนี้สำหรับคู่บ่าวสาวที่พบรักกันใหม่ๆนะครับจะมาแบบนี้เลยครับ
มอง
<laughs> เขาจะมาสวีทสวัสดครับ
จ๊ะเอ๋
<laughs> ดีดีไม่ยกขายัน <laughs> ใช่เองเลยนะโอ้โหพี่น้อง โอ้โห สวยสวยดีเลยครับโอ้เต็มนี่ พี่น้องปลาสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม
ยังอีกเหรอ
ยังมีติดอีกเหรอ
เพิ่งมองเมื่อกี้
เอ อ
ตกใจปลาชะโด
ใจชะโดเลยบุ๊บอยู่พี่น้องปลาตรับ
จะโด โดนมองแต่ไม่ติด ดึงตึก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 ทั่วตรงนู้นเลย
เติมมองใหญ่
อืม
มองใหญ่ก็มาอยู่รุ่นไอ้รุ่นที่มันบุ๊บเมื่อกี้เนี่ยต้องยิงอย่างเดียว ตัวประมาณ น่าจะประมาณโลกว่าลองเสียงที่ประมาณนี้ มาแล้วพี่น้องก็ นี่ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับ
ว่าจะเป็นแนวไหน
ติดตามเออจะเป็นแนวไหนครับเออ เราดูพรุ่งนี้ เช้าอีกเนี่ยเราก็จะไปหาแนวไล่ปลาอีกโอ้ยนี่ ยังอ่ะยังอ่ะอันนี้ตัวเล็ก แสดงว่า มาออกันอยู่แถวนี้แล้วครับผมเริ่มมารวมตัวแล้วน้ำลงแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนที่จะกู้มองต้องเอาเหล็กไล่ก่อน
<laughs> เหล็กไล่ก็เหล็กไล่เอ้าพี่น้อง แต่ที่แน่ๆชะโดใหญ่ประจำปีนี้อยู่ตรงนี้แหละครับเคยเห็นแล้ว แต่ไม่ใหญ่มากครับตัวประมาณโลกว่าสองโลประมาณนี้แหละครับ อาจจะมีใหญ่กว่านั้นแต่ว่ายังไม่มายังไม่มีครับพี่น้อง
ฝั่งนู้น แสดงว่าตะเพียนอยู่ตรงนู้นเยอะเลยเนี่ย
ตะเพียนเหรอ
ตะเพียนตัวใหญ่ๆอ่ะ ไปกู้มองถี่น้ำที่โอ้
ไปเจอไล่พี่น้องนี่เจอโซเล็กโซเล็ก ครับผมก็แค่นี้เดี๋ยวเราติดตามใน เออไลฟ์สดครับถ้า ห้าสิบห้าสิบครับเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ไลฟ์สดก็อาจจะมีเมนูแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะ นะครับก็วันนี้ก็พักผ่อนชิวๆก่อนนะพี่น้องยังไงมันก็ติดแล้วรถอะยังไงมันก็ติดแล้วนะ
ครับผมยังไงมันก็โอเคแล้ว
<laughs> ช่างใครสักอย่างครับผมไม่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
<laughs> อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ไว้ปีหน้าแล้วกัน <laughs> ไว้ปีหน้าแล้วกัน <laughs> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้แค่นี้เลยครับผม